ใครทำได้ครับ
ไอ้ติ้งกดมึงทำได้
เออ
อัดคลิปแล้วมันแหลกนะพี่นะ
เออ
แต่เซิร์ฟอย่างช้า
สองละจอนไมกับตะแบงค์
ไว้เมื่อวานตะบงตะแบง
ไอ้เหี้ยเป็นเวลาที่เหี้ยเนี่ยเด็กไม่แบบนะ โคตรเยอะเลย ลักกี้สองเรื่องอะไร ไอ้เบิร์ดอะไอ้โหยเบิร์ด โอ้ อุ้ยตายเลยว่ะ เบิร์ดยิบหายเลยเบิร์ดมันเกิดหน้าโพสให้ได้เออ
ยากเลยนะเขาโหแต่ยากบอก
เดี๋ยวกูไปเชิญแขกมึงเอามาเชิญแขกหน่อยได้เบิร์ด
ไว้แล้วกูไม่มียศแดงเนี่ย
มึงชื่อมึงเว้นยังไงเนี่ย ชื่อมึงอะ เว้น
โอ้ย
เว้นเว้น
มาเก็ตว่ะ
เว้นเทียบตัวเหรอ
ไอ้โฟกเกิดมาดิโฟกกูโดนด่าว่ะ
ไม่ได้
แม่กูนอนก่อน
เออเชิญละ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยซิกหมดแล้วว่ะเฮ้ยไม่ซิกเล่นแล้วเนี่ย อ๋อไม่เป็นไร
ไอ้วัดนอนอยู่อ่ะ นี่ดูบัดนอนอยู่มันนอนอยู่เนี่ย
บัส
แป๊บนึง
โอ้ใครโดนละใครโดนละใครโดน
ได้ช่วยหน่อยกดช่วยหน่อย
เออรู้แล้วไอ้บาสไอ้บาสไอ้บาสเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงอันนี้ให้
รอ
แม่งโผล่แม่งโผล่แม่งโผล่
มายาบาสป่ะ
ตายห้าแล้วเว้ย
โอ้โหบาสมันมึงไหวเยอะโทษหรอ
เอดับเบิลยู
มึงจะ
อยู่ตรงไหนอะพี่เอ้ย
หลังเลส
อ่ะเห็นแล้วแหละ มันวิ่งไปข้างหนึ่งแล้ว
มันเจ็บมันเหลือมันเหลือ
แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เหลือมันเจ็บ
มันจะเข้าหน้าโพส
เดี๋ยวมามาเก็ตไปไหน
เบิร์ดเจอ ไหนกันเลยเบิร์ด ไอ้ดับไอ้ดับเลยดับตัวเดียว
ไปเลยหลังมาเก็ตหลังมาเก็ตหลังเละเข้า
มาเก็ตมาเก็ตตัวนึง ไม่นี่ไงเฮียเหลือไอ้ดับตัวเดียวไอ้เบิร์ด ไอ้ดับมันไหนวะ ตัวเดียว
ใจเย็นใจเย็น
ตายแล้ว
โอ้ยถ้ามันดังๆอ่ะมันจะได้ยินเนี่ย
ไอ้กูยิงข้างข้าง
พูดไม่ดังแม่งไม่ได้ยินหรอก ไม่กูพูดที่กูพูดดังเนี่ยกูคงไม่ได้ยิน จังหวะนี้ไม่มีการเครียดไม่มีอะไรหรอก จะบิ๊กโพสอะไรวะ เออมาแล้วมาแล้ว
ตายหนึ่ง
โอ้โห ไอ้เบิร์ดเบิร์ดไอ้ไม่ได้ไป สวย วิ่งไปรอก่อน หน้าแรกอะ จะตายเฮีย หน้าโพสต์ที่บ้าน เฮียไม่ตายว่ะ อยากไปอยู่ในโพสต์ที่เฮียไม่ใช่หรอก
เฮ้ยหลังหลังหลังโพสหลังโพสลง หลังโพสวิ่งมา
ไอ้โพสละ
หลังโพสตายเหี้ยปืนอะไรไม่รู้เลยแหละเรืองแสงด้วยเหี้ย
เฮ้ยน้ำโพส
พูดเองใช่ไหมตาย
ยิงแม่งโคตรเยอะมันแย่เฮีย
พูดเอง
เออโหแล้ว มันไม่มีการแลกอยู่มาตัวทีเลย
ไม่มีดีเอ็ก
เออบัสเลย บาสแล้วมันทำไมแม่งปีบาส
ตีมาดิพี่
เอาไงพวกมันดีวะ
ตีมาก่อนตีมาก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์เดี๋ยวค่อย รับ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 
ก็ไปไม่ได้ ไปไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนหมาหนีนอนไอ้เหี้ย
บ้านบอกว่า หมาไหนใครหมาวะ เออเดี๋ยวมันปล่อยเลยหมา
เอาไงดีอะ
เอาไม่แปลว่าค่ะ
อ้างอ้างไปทำงานแต่ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปนะบอกว่า
ตาย
ถ่ายรูปให้ดูว่าบอกว่า
ไม่น่าไม่น่าตื่นมาเลยไอ้เหี้ยตื่นมาหมดไปแปดร้อยไอ้สัส
ซื้อไปแล้ววะ
เออ ไอ้เหี้ย
ซื้ออะไรมาพี่บิ๊ก
ฮะ
ซื้ออะไรอ่ะ
สไนเวฟสอง
อ๋อ
ไม่ได้เลยปืนโปรดปืนโปรด
ซื้อได้ไงอ่ะซื้อได้ไงอ่ะ แม่งดีอ่ะ
ไอ้ต้น ที่กำลังเชิญแป๊บนึง
บิ๊กเชื่อแล้วว่าอยู่แล้วแล้ว
หนึ่งเชิญแต่ต้นก่อน เชิญมาแล้วรับรับแล้วไอ้ต้น
ที่แม่ที่แม่งไม่ยุติธรรมเลย เพราะกูหลุดไอ้บ้า
จบแล้ว
จบแล้ว
เราอยู่ตายเราอยู่ตาย แต่มันต้องมี
มันมีเหลือไม่กี่ตัวเองกูเคลียร์หมดแล้ว
แบงค์โคตรโง่เลยโดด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 เล่นแบบ
แล้วก็ ในบ้านต้องมีตัวหนึ่งแล้วก็บ้านตัวทีมีดีเอส
เอาแบงค์กับแบงค์ได้ปะ
บอย
แตกเอาเอาเฮียหลุดไอ้สัตว์เอ้ย
ผมต้องไปเก็บของหลังโพสต์หาผมไม่ได้
ตาฟุกครับ
เอาดิ
ตายสามแล้ว
ฟุกครับ
ตายสามแล้ว
เฮ้ยหน้าตัวขึ้นไปเต็มเลยเว้ย
เขายิงกันอยู่ว่าเป็นสองเฮียก็
เฮ้ยกูกูชาร์จสปริงเกอร์หมดแล้วเนี่ยเร็วเร็ว
ตาย
ตาตาฟุกรับเขาแคนนะโป๊กคิดละ
เออเออ
ตายตาย
เป็นไงแป๊บนึง ทำไมโปรเทคหมดนานจังว่าเฮีย ตายหนึ่ง
กูจะไม่ไหวแล้ว จนได้เลยเฮีย
กูอยู่ในบ้านกูอยู่ในบ้านสปริงละ ตายมาตายในบ้านสปริงตายหนึ่ง เล่นต่อ
ตายไหน
อ้าวเอ็มสองร้อยเอ็มวีพีอ่ะไอสัตว์จะเก็บตู้ไงดีวะเนี่ย
ดิ
ไม่ดีเว้ย
โอ้โซ่โซ่
จังหวะนี้มันไม่ใช่ยุคของดิส
ไอ้เหี้ยพี่เล่พี่เล่แม่งจังไรฮะ
เฮ้ย อะไรวะ อะไรสติ๊ก
กูถามทำอะไรอยู่เมื่อจะมาเขาบอกขี้อยู่แล้วก็ถ่ายรูปมาให้กูดูไอ้เหี้ย
โอ้โหโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ
ก็กวนทั้งตีนเลยสัตว์
เฮ้ยพี่ข้างโบสมา
ตายเจ็ด
สองสองรอบสองรอบไปนะไอ้เหี้ย
ไอ้ฟุก ฟุก กูได้เจ็ดตัวแล้ว
พี่ในโพสในโพสหน้าโพสมี
ตายสองไอ้สัส
หน้าโพสมี
ตายสอง
ตะฟุกตะฟุกรับด้วยตะฟุก
ไปโพสต์ตะไอ้บัตรทีหมด
หน้าโพสมีนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
เฮ้ยแล้วพี่เล่นสปริงหรือว่าเล่นโพสเนี่ยพี่พี่พี่โฟ
บ้านสปริงเอ้ยบ้านตัวทีหมดแล้วตัวทีหมดแล้ว
งั้นแล้วงั้นมาเข้าบ้านตัวบ้านสปริงกันนะ
ไอ้ฟุกฝากปืนไหนด้วยฟุก
มาเลยมาเลยบ้านสปริงก็หมดเนี่ย